วันที่ 22 พฤษภาคม เป็นวันครบรอบ รัฐประหาร เมื่อ 9 ปีก่อนนะครับ 22 พฤษภาคม 2557 รัฐประหารครั้งนั้น อาจจะมีคนมองในหลายแง่มุม ซึ่งก็ธรรมดานะครับ จะให้มองทางเดียวกันทั้งหมดก็คงไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่ารัฐประหารครั้งใดก็ตามเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่เห็นด้วยทั้งนั้นแหละครับ ผมต้องขออนุญาตบอกตรงๆนะครับ ไม่ได้กลัวว่าจะใครจะถูกใจใครหรือไม่อย่างไร ผมจำได้ว่า รัฐประหารครั้งที่ผม รู้เรื่องดีเนี่ยครับก็คือเมื่อปีพุทธศักราช 2519 สมัยนั้นผมเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เรียนอยู่ปีหนึ่ง ก็มีคน ใส่ร้ายขบวนการนักศึกษานะครับ หาว่ามีการเล่นละครหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ผมดูอยู่ตรงนั้นเลยครับที่ลานโพไม่มีเรื่องนั้นจริงๆ แต่ว่าเป็นการใส่ใครครับ แล้วก็ตรงเข้าไปปราบปรามเข่นฆ่านักศึกษา ตั้งแต่เช้ามืดวันที่ 6 ตุลา และตอน เย็นๆวันที่ 6 ตุลาก็มีการทำรัฐประหารยึดอำนาจ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะครับผมก็ ไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นครั้งใดก็ตามนะครับ เพราะถือว่าเป็นการแทรกแซงทางการเมือง เราควรจะปล่อยให้ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยได้มีการบริหาร จะยังไงก็ตามเนี่ยประชาชนจะเป็นคนตัดสิน ไม่ใช่ใช้กำลังอาวุธ ไม่ใช่ใช้การล้มทั้งกระดานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นการกระทำเพื่ออำนาจของตัวเองอย่างน่าละอาย ผมถึงคัดค้านนะครับ แต่บางคนอาจจะชมชอบรัฐประหาร นะแต่ผมมองว่านี่คือเผด็จการทรราชครับ ผมจึงไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษาเมื่อปี 2519 นี่ก็ปี 66 ก็เกือบ 50 ปีมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่เห็นด้วยเหมือนเดิม ผมจึงไม่ได้ ถมน้ำลายรถฟ้ากลืนน้ำลายตัวเอง หรือไปรับใช้พวกเผด็จการทรราช เนี่ยผมก็มีทางทำมาหากินของผมอย่าง พอเพียงนะครับ ไม่ได้ มีการต้องไปเลีย เผด็จการทรราชใดๆ อันนี้เป็นจุดยืน ในฐานะที่ผมอยู่มา นานพอสมควรจนถึงอายุ 65 ปีนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกตรงๆนะครับ ว่าผม ไม่เคยถมน้ำลายรถฟ้ากลืนน้ำลายตัวเอง ด้วยการไปรับใช้พวกเผด็จการทรราช ยัง สดใสสะอาดเสมอนะครับ แต่จุดยืนแบบนี้ พวกเผด็จการทรราชอาจจะไม่ชอบ ผมก็ไม่แคร์เพราะผมไม่ได้ทำหากินด้วยการเลีย พวกคนเหล่านี้นะครับ นี่คือจุดยืนตลอดที่ผ่านมาว่าเราต้องคัดค้านการยึดอำนาจ การทำรัฐประหาร ซึ่งก็คือเพื่อพวกพ้องของตนเอง ไม่ได้เพื่อประเทศชาติแต่อย่างใดครับ